สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้ครับผม เช้าวันศุกร์ที่ 29 เมษายน 2565 คริสตศักราช 2022 เวลาตอนนี้ 07:38 นาทีนะครับผม เช้านี้มาเล่าถึงเรื่อง การออกกำลังกายเหมือนเดิมครับผม เช้านี้วันสบายๆนะครับ วันศุกร์ตอนเช้า เมื่อวานนี้หลายพื้นที่ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าน่าจะมีฝนตกครับ อากาศก็เย็นสบายเช้าๆนะครับ แต่ถ้าเกิดสายๆมาแดดออกก็คงจะ ร้อนเหมือนเดิมครับผม เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความร้อนนะครับผมฤดูหน้าฝนแล้วก็หน้าร้อนนะครับ <coughs> ถ้าง่ายๆออกกำลังกายครับผมสำหรับวัยทองนะครับวัยทองอย่างเราๆนะครับ อายุเลข 4 เลข 5 เลข 6 นะครับ ถ้าง่ายๆอย่างไรก็แค่ท่านั่งนะครับ ผมเอา หมอน รองมาลองเพื่อที่จะไม่ให้ มัน เวลานั่งลงไปแล้วตุ้มม่องเนี่ยเขาเรียกตุ้มม่องภาษาอีสานเรียกตุ้มม่องครับนะครับนะครับ ไป พื้นกระเบื้องอย่างนี้โดนพื้นกระเบื้องมันทำให้เราเจ็บหรือด้านได้นะครับมานั่งขัดสมาธิลงไปอย่างนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ พยายามอย่าใช้มือพยุงนะครับฝึกดูครับท่าง่ายๆครับ อย่างนี้ครับ ลุก นะครับ นั่ง นะครับ ลุกง่ายสำหรับคนที่ทำได้นะครับ แต่คนที่ทำไม่ได้ก็คงจะเป็นเรื่องยากนะครับ นั่ง แค่นี้ครับ เพราะว่า เลข 5 เลข 6 เนี่ยวัยทองเนี่ยครับ ข้อเข่า นะครับ จะเสื่อมนะครับ เวลาลุกก็จะปวดนะครับ แล้วก็พยายามฝึกนะครับเรื่อยๆลุกนั่ง บางคนเวลาลุกแต่ละครั้งต้องขอโทษนะครับ ต้องใช้มือพยุงอย่างนี้ครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับ หรือไม่ก็ ถ้าไม่พยุงหลังก็พยุงหน้า เวลาจะลุกก็ อย่างนี้ ใช่ไหมครับเนี่ยครับใช่ไหมครับ ฝึก นะครับ ฝึกอย่าใช้มือ นะครับ ลุกนั่งง่ายๆครับ สำหรับคนที่ทำได้นะ ครับพยายามฝึกลุกนั่งเรื่อยๆครับ นี่ครับ ถ้าง่ายๆลองทำดูครับ เพื่อสิ่งที่ดีกว่าเสมอในแต่ละวันครับ สวัสดีครับ